สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวจะมาบอกมากล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรว่า ตีกลับประกันยาง ครม.ไม่อนุมัติประกันรายได้ยางเฟสสอง สั่งกระทรวงเกษตรกับกยท.ทำแผนระบายสต็อกยาง หนึ่งจุดสอง แสนตันก่อน ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีหรือครม.รับทราบผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาแต่ยังไม่อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง โดยมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยการยางแห่งประเทศไทยและภาคเกษตรกรร่วมหารือทบทวนหลักเกณฑ์และก็ข้อกำหนดของโครงการให้มีความชัดเจนในการกำหนดราคายางที่ใช้ประกันรายได้ ปริมาณผลผลิต ระยะเวลาที่ชดเชย และจำนวนพื้นที่สวนยางที่กรีดได้ของเกษตรกรนั่นเอง ทั้งนี้แต่ละรายที่จะประกันรายได้โดยให้อยู่ในกรอบอัตรายอดคงค้าง ภาระที่รัฐต้องรับภาระชดเชยอยู่ในกรอบพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐหรือไม่ และจัดทำรายละเอียดโครงการที่ได้ปรับปรุงตามมติการประชุม เพื่อนำเสนอครม.เพื่อพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง รายงานข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าครม.อนุมัติขยายระยะเวลา ชำระคืนเงินกู้ของโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางและโครงสร้างการสร้างมูลพันธุ์กันชนรักษาเสถียรภาพราคายางและหารือกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์โดยขยายระยะเวลาก็ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็น สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และให้จัดสรรงบประมาณเป็นค่าเช่าโกดัง ค่าประกันภัย ค่าจ้างผลิตยางและอื่นๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า ถึง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงินก็ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่เจ็ด ล้านบาท ค่าเช่าโกดังและก็ค่าประกันภัยตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนเงินทั้งสิ้นก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสองแปดหก ล้านบาท ที่ประชุมครม.มอบหมายให้กยท.ระบายยางในสต็อกที่มีประมาณกว่า หนึ่งจุดสอง แสนตันที่เกิดขึ้นในโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกร เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางและก็โครงการสร้างมูลพันธุ์กันชนรักษาเสถียรภาพราคายางโดยให้หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กระทรวงการคลัง ธกส เพื่อนำยางในสต็อกไปใช้ในหน่วยงานรัฐบาลเพื่อให้ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบราชการเมื่อหารือได้แผนการดำเนินการแล้วให้นำแผนการระบายยางในสต็อกเสนอครม.อีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกัน ส่วนโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองวงเงินก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันสิบสามจุดยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนั้นครอบคลุมเกษตรกรชาวสวนยางซึ่งมีทั้งคนกรีดยางและชาวสวนยางจำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันแปดสิบเจ็ด ราย ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดก็ สิบแปดล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดศูนย์สาม ไร่ ครม.ยังไม่มีการอนุมัติ ส่วนเจ้าของสวนและก็คนกรีดจะแบ่งปัน ผลประโยชน์จากโครงการชดเชยรายได้ดังนี้คือเจ้าของสวนจะได้รับที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนกรีดจะได้รับที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ได้รับชดเชยในแต่ละชนิดของยางพารานั่นเอง ทั้งนี้ราคาประกันรายได้ยางพาราแต่ละชนิดแบ่งได้ดังนี้คือแต่ละเดือนยางแผ่นดิบก็คุณภาพดีเลยก็ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ราคา ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ที่ สี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม เกษตรกรจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้ ต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นนะครับ ส่วนยางพาราอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปที่มีการเปิดกรีดแล้ว รัฐบาลจะชดเชยรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ระยะเวลาประกันรายได้ให้ก็คือ ห้า เดือนนั่นเอง ตั้งแต่สิงหาคมถึงธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับวงเงินที่จะใช้ในการดำเนินโครงการนั้นก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันสิบสามจุดยี่สิบเจ็ด ล้านบาท แบ่งเป็นงบประมาณสำหรับการประกันรายได้ชาวสวนยางก็คือ สามหมื่นสองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาท งบประมาณชดเชยต้นทุนในการอัตราฝากประจำก็คือ สิบสอง เดือนของธกส.ก็บวกไปที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกินวงเงิน หกร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านบาท และค่าใช้จ่ายในการดำเนินการและก็ค่าธรรมเนียมการโอนของธกส.วงเงินทั้งสิ้นก็คือ เก้าล้านจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท ก็คือ ห้า บาทต่อราย และงบบริหารโครงการก็คือ แปดสิบเจ็ด ล้านบาท โดยให้ใช้เงินของธกส.สำรองจ่ายแทนรัฐบาลไปก่อน และธกส.ค่อยเสนอขอจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีถัดไปตามความเหมาะสม โดยรัฐบาลจะชำระเงินต้นและก็ค่าใช้จ่ายโครงการนี้ให้ถึง ห้า ปีนั่นเองครับผม นี่ก็คือเรื่องราวข่าวคราวที่เรามา นำเสนอบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องกันตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและรับฟัง